กราบสวัสดีด้วยฮะ มาอยู่ช่วงตีเรื่อยเปื่อยกันอีกแล้วฮะวันนี้งบ 1,300 ก็ มาลุยดีกว่า ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆค้อนก็จะแรงตามไปเรื่อยๆแต่วันนี้ค้อน10แล้วกัน โอ้โห คือช่วงนี้ก็ไม่อยากไอ้นี่เท่าไหร่เพราะมันแบบ ท้ายเดือนมันก็แบบตึงๆผมรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เบาๆกันสักนิดนึง อย่าเพิ่งใส่กันหนักหน่วงฮะอุ้ย โคตรเข้ม ตัวเดียวอ่ะแค่ตัวเดียวก็เข้มแล้ว อย่าเพิ่งใส่กันหนักหน่วงฮะ เอาไว้แบบต้นเดือนหรือกลางเดือนอะไรพวกนี้ยังพอได้ฮะ ช่วงท้ายเดือนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห โอ้โหเลยอ่ะ นิ่งเลยไอ้เหี้ย5แล้วกัน <laughs> นิ่งเลยนิ่งเลย เฮ้ยทำไมมันนิ่งจังวะ กว่าจะคลอดแต่ละตัวออกมาไอ้หนุ่ม พี่แทบล่า เฮ้ย มาดิ มาดิไอ้เหี้ยมันเอาเชี่ยมันเอาจ้า ราชนีคือไม่เห็นเลยนะ คือราชนีนี่ไม่เห็นเลย หายค้อนกูแม่งละลายแบบ โคตรเอาอ่ะ ค้อนกูละลายแบบ ควบภาพจะเอาดิ เชี่ยราชนีไม่มาเจงดูมันดิ เอาดิเอาดิเอาดิสักตัวดิไอ้เหี้ยใหญ่ๆสักตัวดิ ใหญ่ๆสักพี่ตัวดิ เอาดิเอาดิ เอาดิไอ้เหี้ยหมด ดิหมดละเอาดิเอา เชี่ยสักตัวดิ ไอ้หนุ่มโอ้โห ดาวเลยดาวเลยไม่ไหว ไม่ไหวจริง ราชนีนี่ตึงจริง คือไม่มีแววปรากฏ เล่นไม่ได้แล้วช่วงมาแรกๆเนี่ยโหย มาแบบกระจุยกระจายแจกแบบกระจุยกระจาย ท้ายๆนี่แบบโอ้โห มายืนเป็น pop-up อ่ะ จริง นี่อ่ะ คือพี่แกยืนแบบเป็น pop-up อ่ะหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ไม่ได้พี่แกแบบ
Ah, that's not what a gentleman.
นานอะ นานมากอะ
That's not what a gentleman.
ยืนแข็งทื่อเป็นแบบ ตัวประกอบอะ
I will defend my king to the death.
เฮ้ยโอ เค มาเว้ย
No, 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 it won't
เข้มๆหน่อย เข้มๆหน่อย อย่าแผ่วนะไอ้เหี้ยอย่าแผ่วนะ มึงแผ่วกูแตกนะโอเค อีกหน่อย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 นึง
I is the
หน่อยนึงนะหน่อยนึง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 สวยโอเคไป พับกบพบกับกันใหม่ฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เชี่ยจริงเชี่ยจริงเกือบหมดตูดอะจริงเมื่อกี้โอ้โหยังเข้มไม่ไปครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.